หวังเย่าตอนที่สองร้อยเจ็ดตระหนักพลังแห่งไฟ ฟ่านฉิงเหมยอ้าปากค้างกับฉากตรงหน้า ใบหน้าของเธอแดงก่ำ เธอค่อยๆเดินเข้าไปใกล้แม้ว่าจะเขินอายแต่เธอก็ยังพึมพำออกมา หวังเย่านายเป็นบ้าอะไร อัญญประกาศคู่ เธอกับหวังเย่ามีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกันแล้ว แต่พวกเขาไม่ค่อยมีโอกาสได้อยู่ด้วยกันมากนัก ดังนั้นเธอจึงไม่ชินเท่าไหร่ เมื่อเห็นหวังเย่าในสภาพนั้นฟ่านฉิงเหมยก็คิดว่าเขาคงจะคิดลามก แต่เมื่อผ่านไปสักพักหวังเย่าก็ยังไม่ขยับตัว ฟ่านฉิงเหมยก็ไม่ได้ที่จะสงสัย ดังนั้นเธอจึงได้แต่เดินเข้าไปดูใกล้ๆ เมื่อเข้ามาใกล้เธอก็พบว่าหวังเย่าไม่ได้แกล้งเธอ แต่เขากลับจมลงไปในความคิดของตัวเองจึงไม่สนใจสิ่งภายนอก เมื่อเห็นแบบนั้นเธอจึงกลับไปเฝ้าที่ต้นทางเพราะกลัวว่าจะมีสัตว์อสูรเข้ามาโจมตี ทำไมตัวเขาถึงได้แดงแบบนี้ ฟ่านฉิงเหมยแสดงท่าทีแปลกใจออกมา เธอพบว่าตัวของหวังเย่านั้นแดงขึ้นมา มันแดงยิ่งกว่ากุ้งที่โดนเผาเสียอีก ไม่ใช่แค่ตัวที่แดงขึ้นมาแต่อุณหภูมิของร่างกายก็ยังเพิ่มขึ้นมาด้วย ตัวเขาร้อนจนทำให้น้ำเริ่มเดือดขึ้นมา เกิดอะไรขึ้นกันแน่ ฟ่านฉิงเหมยเริ่มกังวลเธอคิดถึงคำพูดที่ว่าคนเราสามารถเปลี่ยนเป็นปีศาจได้ สถานการณ์ของหวังเย่าในตอนนี้ก็เหมือนกับคำพูดที่เธอเคยได้ยินมา เธอเฝ้าหวังเย่าด้วยความกังวลตอนนี้เธอไม่รู้เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นและหมดหนทาง หากต้องปลุกหวังเย่าขึ้นมาในตอนนี้ มันก็อาจจะทำให้สถานการณ์เลวร้ายลงไปอีก เพราะมันอาจจะทำให้จิตของเขาเสียหายก็ได้ หวังเย่าเกิดอะไรขึ้นกับนายกันแน่ อัญญประกาศคู่ หวังเย่าเริ่มแสดงสีหน้าเจ็บปวดออกมา มันยิ่งทำให้ฟ่านฉิงเหมยกังวลมากขึ้นไปอีก โชคดีที่ไม่มีอาการผิดปกติอื่นนอกจากตัวที่ร้อนขึ้นมา ทันใดนั้นเองในน้ำก็มีงูดำปรากฏตัวขึ้น มันอ้าปากพร้อมจะกัดเข้าไปที่ตัวของหวังเย่า ฟ่านฉิงเหมยเห็นแบบนั้นก็รีบดึงดาบออกมาก่อนจะเข้าโจมตีมัน แชวะ หัวของงูโดนตัดขาดพร้อมกับเลือดที่สาดกระเซ็นไปทั่ว แต่หวังเย่ากลับไม่รู้สึกตัวเลยแม้แต่น้อย เขายังอยู่ในสภาวะจมดิ่งแบบเดิม ตัวของเขาร้อนขึ้นจนทำให้น้ำระเหยขึ้นมาพร้อมกับหมอกที่ลอยขึ้นในอากาศ ฟ่านฉิงเหมยสีหน้าเคร่งเครียดเธอไม่กล้าจะประมาทเพราะสถานการณ์ในตอนนี้เกินความคาดหมายของเธอไปแล้ว แต่เมื่อมองไปยังกระบองที่แดงก่ำของหวังเย่า ใจเธอก็ไม่ได้ที่จะคิดเรื่องแปลกๆขึ้นมา สิบนาทีต่อมาในที่สุดหวังเย่าก็ได้สติ เขาค่อยๆลืมตาขึ้นมาก่อนจะพบว่าฟ่านฉิงเหมยมองเขาด้วยความเป็นห่วง จากนั้นเขาก็ก้มหน้าลงดูตัวเองและพบว่าตัวของเขาแดงอย่างกับไฟ นี่มัน เกิดอะไรขึ้นกัน หวังเย่าอดไม่ได้ที่จะคิดแต่ไม่นานตาของเขาก็เป็นประกายขึ้นมา ฉันจำได้ว่า ฮ่าฮ่าโชคดีจริงดีจริง หวังเย่านายตื่นแล้วหรือ เกิดอะไรขึ้นกับนายกันนายทำฉันกลัวแทบตาย ฟ่านฉิงเหมยรีบหันหลังกลับก่อนจะถามขึ้น หวังเย่าลูบจมูกตัวเองด้วยความอายก่อนจะขึ้นมาจากน้ำ เขารีบใส่เสื้อผ้าก่อนจะพูดขึ้น ขอโทษทีที่ทำให้เป็นห่วง หวังเย่าเดินเข้าไปหาแล้วกอดเธอเอาไว้ ก่อนจะกระซิบที่ข้างหูของเธอ ฟ่านฉิงเหมยใจอ่อนทันทีเธอหันกลับและพูดขึ้น ฉันเป็นห่วงนายแทบแย่เมื่อเห็นว่านายไม่เป็นอะไรก็ดีแล้ว ใช่สิแล้วตะกี้เกิดอะไรขึ้นกัน ฉันคิดว่านายจะโดนเผาไปแล้วซะอีก โดนเผาอย่างนั้นหรือ ใช่มันก็น่าจะแบบนั้น หวังเย่ามองดูผิวที่แดงก่ำของตัวเองแล้วอธิบายออกมา ฉิงเหมยเธออาจจะไม่เชื่อแต่ฉันได้เข้าไปในขอบเขตกระจ่าง อะไรนะ ขอบเขตกระจ่างงั้นหรือ นี่ ยอดเยี่ยมไปเลยหวังเย่านายบอกฉันทีว่านายรู้อะไรมา ฟ่านฉิงเหมยมองไปที่หวังเย่าด้วยความแปลกใจ มีหลายเรื่องที่ฉันเริ่มเข้าใจได้ คำถามที่ฉันเคยสงสัยมาก่อนหน้านี้ได้รับคำตอบเกือบหมดแล้ว ความเข้าใจเรื่องต่างก็พัฒนาขึ้นมาอย่างมาก หวังเย่าพูดขึ้นมาด้วยความตื่นเต้น ยกตัวอย่างเช่นทักษะพายุสังหารที่ฉันฝึกไปได้สามส่วนถึงจะฝึกสำเร็จแล้วแต่ฉันก็ยังรู้สึกว่ามันมีบางอย่างขาดหายไปอยู่ และทักษะเกลียวธนูที่แม้ว่าจะฝึกไปถึงระดับสูงสุดแล้ว แต่ก็ยังมีหลายๆด้านอย่างความเร็วและความแม่นยำ รวมไปถึงพลังที่ใช้ออกมาได้ไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และส่วนที่สำคัญที่สุดคือพลังไฟ หวังเย่าโบกมือพร้อมกับดึงเอาหินกดไฟออกมา ทันใดนั้นหินนั่นก็แผ่พลังไฟอันบ้าคลั่งและรุนแรงออกมา เมื่อฟ่านฉิงเหมยเห็นแบบนั้นก็หน้าถอดสีทันที หินกดไฟหวังเย่านายได้มันมาจากไหนของนี่ถือว่าเป็นสมบัติก็ว่าได้ เมื่อเข้าใจกฎไฟของมันแล้วก็จะมีทักษะต่อสู้ระดับสูงทั้งโลกนั้นมีคนที่เข้าใจถึงทักษะระดับสูงแบบนี้ไม่มากนัก ฟ่านฉิงเหมยเริ่มแปลกใจมากขึ้นเรื่อยๆสมบัติแบบนี้กลับอยู่ในมือของหวังเย่าได้ ต้องบอกว่าเขาโชคดีจริงดีจริง หวังเย่าพูดขึ้น ฉันเจอมันตอนที่ไปขโมยของออกมาจากรังมังกรเพลิง ตอนที่ฉันกับเธอไปที่มิติไฟยังไงละ ตอนนั้นฉันกับลุงฉียนได้ตกลงว่าจะแบ่งสมบัติกัน แต่มีแค่หินนี่ที่ฉันแอบเก็บเอาไว้คนเดียว เรื่องนี้ฉันบอกแค่เธอกับเมื่องอเอ๋อเท่านั้น เธอห้ามบอกใครละ หวังเย่ายังรู้สึกผิดอยู่ยังไงซะนี่ก็เป็นของที่มีค่าแต่เขากลับเก็บมันไว้คนเดียว แต่ถึงอย่างนั้นมันก็ใช่ว่าจะไร้เหตุผล เพราะตอนนั้นเขาก็เพิ่งเจอกับฉียนเจินเฉียนเป็นครั้งแรก หวังเย่ายังไม่รู้ว่าอีกฝ่ายเป็นคนแบบไหน ดังนั้นเขาจึงเลือกที่จะเก็บหินนี่ไว้ บางคนอาจจะฆ่าคนอื่นเพื่อแย่งชิงสมบัติมา แต่ดีแค่ไหนที่หวังเย่ายังแบ่งสมบัติจำนวนมากให้ไป ฟ่านฉิงเหมยพยักหน้าตอบรับเรื่องนี้คือความลับสำคัญมันไม่เหมาะที่จะบอกเรื่องนี้ให้คนนอกรู้ การที่หวังเย่าบอกเรื่องนี้กับเธอนั้นหมายความว่าเขาเชื่อใจเธออย่างมาก หวังเย่างั้นหมายความว่านายเข้าใจกฎของหินนี่แล้วงั้นหรือ อัญญประกาศคู่ หวังเย่าไม่ได้ปิดบังและตอบกลับทันที ใช่ฉันพอเข้าใจอยู่บ้างแม้ว่าฉันจะไม่มีความสอดคล้องกับธาตุไฟหรือไม่ได้ฝึกฝนทักษะธาตุไฟ แต่ตลอดหลายวันมานี้ฉันได้ใช้ลูกแก้ววิญญาณไฟและทำให้รู้สึกได้ถึงแก่นพลังไฟ เพราะลูกแก้ววิญญาณไฟนั้นก็มีความสอดคล้องกับพลังไฟที่สูง ดังนั้นฉันจึงได้เรียนรู้ทักษะธาตุไฟไปด้วย ตอนที่สองร้อยแปด ธนูไฟระเบิดติดตาม หลักๆแล้วหวังเย่าเพ่งสมาธิไปกับการฝึกฝนทักษะพายุสังหารและทักษะสมาธิกระบี่บิน แต่ยังไงซะสองทักษะนี้ก็มีคนอื่นเป็นผู้บุกเบิกขึ้นมา เวลาในการฝึกฝนจะสั้นกว่าและเข้าใจได้ง่ายกว่าการสร้างทักษะขึ้นมาเอง แต่มันไม่ได้หมายความว่าหวังเย่าที่มีหินกดไฟนั้นไม่อาจจะทำความเข้าใจกฎไฟได้ ในทางกลับกันแล้วหากเขาได้ใช้พลังไฟไปสักพักเขาก็จะรับรู้ถึงแก่นพลังของไฟได้ การใช้พลังไฟในช่วงที่ผ่านมาได้ฝังลึกเข้าไปในหัวเขา ดังนั้นความเข้าใจนี้จึงพัฒนาขึ้นมาแม้ว่าเขาจะไม่เคยฝึกฝนมันก็ตาม ร่างกายของฉันร้อนขึ้นเพราะรับรู้ได้ถึงพลังไฟ ร่างกายของฉันได้ดูดซับพลังไฟในอากาศได้มากขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้นการรับรู้พลังไฟรอบตัวเหมือนจะพัฒนาขึ้น หวังเย่าพูดจบก็ยื่นมือออกไปทันใดนั้นพลังไฟรอบตัวก็รวมตัวกันเป็นเปลวไฟขึ้นมาบนฝ่ามือของเขา ชิงเหมยฉันจะให้เธอดูทักษะที่ฉันได้เรียนรู้มาจากหินกดไฟ ฟ่านฉิงเหมยมองไปที่หวังเย่าด้วยความสงสัยและเห็นว่าลูกไฟในมือของหวังเย่าเปลี่ยนเป็นลูกธนูไฟขึ้นมา มันล็อกเป้าได้ถึงหมื่นเมตร หวังเย่าเล็งไปที่นกที่อยู่บนท้องฟ้า ก่อนที่ลูกธนูไฟจะพุ่งเข้าใส่นกนั่นทันที ในพริบตามันก็ได้พุ่งออกไปแม้แต่ประกายไฟก็ยังไม่สลายไปด้วยซ้ำ ไม่นานธนูไฟก็พุ่งไปถึงตัวนกตัวสีฟ้าที่มีปีกยาวกว่าสิบเมตร มันแปลกใจและรู้สึกได้ถึงอันตรายจนต้องรีบบินหนีไป ธนูไฟก็ได้เปลี่ยนทิศทางทันทีและไล่ตามนกนั่นไป หลังจากเปลี่ยนทางหลายสิบครั้งนกนั่นก็ไม่อาจจะสลัดธนูไฟนี่ให้หลุดได้ แต่ยังไงซะพลังของลูกธนูไฟนี่ก็ลดลงเพราะการเสียดสีกับอากาศ บวกกับหวังเย่าใช้พลังไฟออกไปไม่มากนัก ดังนั้นเมื่อธนูไฟชนเข้ากับตัวนก มันจึงทำได้แค่ทำให้ขอนนกระจายออกมาเท่านั้น ลูกธนูไฟนี่สามารถตามรอยเป้าหมายได้ พลังก็ถือว่าพอรับได้อยู่ ฟ่านฉิงเหมยแปลกใจ ดูเหมือนนะว่าหินกดไฟที่นายได้มาจะมีกฎระดับสูง แค่ทักษะแรกก็มีการทำงานที่น่าสนใจแบบนี้แล้ว หวังเย่าพูดขึ้น พลังมันพอรับได้งั้นหรือชิงเหมยงั้นฉันจะแสดงพลังที่สูงสุดออกมาให้เธอดู หวังเย่าล้วงเอาลูกแก้ววิญญาณไฟออกมา ก่อนหน้านี้ลูกแก้ววิญญาณไฟได้ดูดเอาพลังไฟเข้าไปเป็นจำนวนมาก เขาเรียกพลังไฟออกมาแค่หนึ่งในสิบก็สามารถสร้างพื้นที่ไฟกว่า ยี่สิบ ตารางเมตรขึ้นมาได้ หวังเย่าสะบัดมือก่อนที่ไฟทั้งหมดจะมารวมตัวกันในมือของเขาและกลายเป็นลูกไฟขนาดใหญ่ อัดแน่น หลังจากนั้นลูกไฟก็บิดเบี้ยวไป ก่อนที่สุดท้ายจะกลายเป็นลูกธนูที่ยาวกว่า ห้า ฟุตและหนาพอๆกับต้นไม้ต้นหนึ่งก็ว่าได้ ล็อกเป้า ลูกธนูไฟพุ่งตัดอากาศจนเกิดเสียงดังขึ้นมา ไม่นานมันก็พุ่งขึ้นไปสูงกว่า ห้าพัน เมตรเพื่อไล่ตามนกตัวเดิม นกสีฟ้าลนลานและรีบบินหนีด้วยความเร็วทั้งหมดที่มี ตุมมอมอไกลออกไปก็เกิดการระเบิดขึ้นการระเบิดนี้ทำให้พื้นที่หลายร้อยเมตรในอากาศถูกปกคลุมไปด้วยไฟ หวังเย่ามองตามและพบกับซากนกที่ร่วงลงมาจากท้องฟ้า ฟ่านฉิงเหมยอ้าปากค้างใบหน้าของเธอแสดงความตกตะลึงออกมา ลูกธนูไฟนี่กลับมีพลังที่สูงเช่นนี้ มันสามารถฆ่าเป้าหมายที่อยู่ห่างออกไปเป็นสิบไมล์ได้นกนั่นอยู่ระดับหลอดแต่ก็ไม่อาจจะทนรับการโจมตีได้ไหว หวังเย่าอดไม่ได้ที่จะแสดงความภูมิใจออกมา หวังเย่าธนูนี่มันอะไรกัน ธนูนี่นายตั้งชื่อมันหรือยัง หลังจากที่เหมอได้สักพักฟ่านฉิงเหมยก็ได้ถามขึ้นมา ฉันบอกไม่ได้ว่ามันคืออะไรแต่มันล็อกเป้าในระยะ หนึ่งหมื่น เมตรได้หากมีพลังเพียงพอเมื่อมันปะทะกับเป้าหมายมันก็จะระเบิดออก พลังของธาตุต่างๆล้วนแต่มีคุณสมบัติของตัวเองข้อดีของทองคือความแข็งไฟคือความร้อนที่สูงและการระเบิด ส่วนที่โดดเด่นที่สุดของธนูไฟคือการระเบิด มันไม่ต่างอะไรจากมิสไซล์เลยก็ว่าได้ หวังเย่ามองไปที่ท้องฟ้าและพึมพำออกมา สำหรับชื่อของมันแล้วฉันตั้งชื่อมันว่าธนูไฟระเบิดติดตามก็แล้วกัน ธนูไฟระเบิดติดตามชื่อนี้สมกับพลังของมันจริงๆ แค่ทักษะแรกก็น่าทึ่งแล้วฉันอยากเห็นจริงๆว่ากฎไฟในหินนั่นจะมีพลังแบบไหนอีก ถ้านายสร้างทะเลไฟขึ้นมาได้งั้นความสำเร็จในอนาคตของนายคงไร้ขีดจำกัด ฟ่านฉิงเหมยแสดงสีหน้าคาดหวังออกมา หวังเย่ายิ้มก่อนจะเก็บหินกดไฟเข้าไปในกระเป๋ามิติและพูดขึ้น นี่แค่ส่วนแรกฉันแค่โชคดีที่เข้าใจมันได้การจะทำความเข้าใจส่วนอื่นๆนั้นเดาว่าคงยากอย่างมาก มันก็เป็นธรรมดานี่เป็นทักษะระดับสูงแค่ฝึกอย่างเดียวก็ยากแล้วนายยังต้องสร้างทักษะขึ้นมาเองอีก ซึ่งมันก็ต้องยากกว่าเดิมเป็นสิบเท่าอยู่แล้ว ถึงจะเป็นแบบนั้นแต่ฟ่านฉิงเหมยก็ยังคาดหวังว่าหวังเย่าจะทำได้ เพราะหวังเย่าอายุแค่สิบแปดปีเขายังเด็กอยู่เขายังมีเวลาฝึกฝนอีกเยอะ งั้นกลับกันเถอะฉันเกือบหลับไปในน้ำแล้วเราต้องรีบกลับไปพัก หวังเย่าเรียกกาฟิลออกมาก่อนจะสั่งให้มันพาพวกเขาเดินทางกลับ จุลภาค เมื่อกลับมาที่ถ้ำก็มืดแล้วแต่มันยังมีไฟในถ้ำให้แสงสว่างอยู่ ทุกคนไปรวมตัวอยู่ที่นั่นคอยย่างเนื้อและรายงานผลตลอดสามวันมานี้ให้หวังเย่าได้รับทราบ หัวหน้าฉันเจอเสือไฟห่างจากนี่ไปทางตะวันออกสามร้อยห้าสิบไมล์พวกมันมีขนาดตัวที่ใหญ่และมีสีแดงสามารถพ่นไฟได้ไกลกว่าหนึ่งร้อยเมตรมันดูเหมาะกับเรานายอยากไปดูไหม หลวงปู่หอยูเอถามขึ้นมาหวังเย่าไม่ได้รีบตกลงไม่ต้องรีบลองดูก่อนนะว่าคนอื่นเจออะไรบ้าง ลัวเจ้าฮอว่าได้ยกมือและพูดขึ้นมาฉันไปทางเหนือและเจอกับสัตว์อสูรระดับสวรรค์มันคือกลุ่มอีกาม่วงพวกมันมีการระวังตัวอย่างมาก หวังเย่าพยักหน้าและมองไปที่พี่หลงเจ้าเขียวและเจ้าหนู ทั้งสามคนมองหน้ากันก่อนที่พี่หลงจะพูดขึ้นหัวหน้าเราไม่ได้เจอกับสัตว์อสูรระดับสวรรค์แต่ก็ไม่ได้กลับมามือเปล่าเราเจอบึงทางตะวันตกและพบกับเกาะที่อยู่ใจกลางบึงนั่นมันมีต้นไม้ใหญ่สูงกว่าหนึ่งร้อยเมตรและมีผลไม้สีน้ำตาลเหลืองคล้ายกับลูกพลับเป็นร้อยร้อยผลตอนที่สองร้อยเก้าอสูรผู้พิทักษ์อีกตัว หวังเย่าสนใจขึ้นมาทันทีหากต้นไม้นั่นอยู่ที่มิติผลไม้งั้นมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรแต่มันกลับเติบโตขึ้นในมิติดวงจันทร์ที่มีสัตว์อสูรนับไม่ถ้วนแต่กลับไม่ถูกทำลายและโตได้ถึงหนึ่งร้อยเมตรนี่มันผิดปกติ เพราะกลุ่มปลาประหลาดที่มีฟันแหลมคมในบึงนั่นเราจึงไม่ได้เข้าไปดูใกล้ๆเราใช้เวลาหลายวันสังเกตการอยู่ที่ชายฝั่งระหว่างนั้นก็มีอินทรีแดงตัวใหญ่บินเข้ามาแต่ก็โดนไล่ออกไปเพราะต้นไม้นั่นมีอสูรผู้พิทักษ์อยู่ ใช่มันคือผู้พิทักษ์เจ้าหนูพูดขึ้นมาทุกคนต่างก็พากันแปลกใจที่ที่มีผู้พิทักษ์อยู่นั่นหมายความว่ามันต้องมีสมบัติอยู่มันก็เหมือนกับผลน้ำเต้านอกจากจะกินได้แล้วมันก็ยังสามารถใช้เก็บน้ำได้ด้วย หวังเย่าเคยจัดการกับอสูรผู้พิทักษ์มาแล้วเขาจึงได้ถามขึ้นมาทันทีนายรู้ไหมว่าอสูรผู้พิทักษ์นั่นอยู่ระดับไหน อัญญประกาศคู่พี่หลงสีหน้าหม่นลงด้วยความอายและพูดขึ้นหัวหน้าเราอยู่ห่างเกินไปเราไม่รู้ว่ามันอยู่ระดับไหนแต่เท่าที่เห็นเราก็รู้สึกได้ว่ามันแข็งแกร่งอย่างมาก หวังเย่าพยักหน้าระดับและเลเวลของสัตว์อสูรนั้นเขาสามารถใช้ระบบตรวจสอบได้ แต่คนอื่นๆยากจะบอกระดับและเลเวลของสัตว์อสูรผ่านการสังเกตได้มีแค่ทหารรับจ้างที่มากประสบการณ์เท่านั้นที่พอจะตัดสินระดับของสัตว์อสูรได้อีกทั้งทั้งสามก็ยังอยู่ในระยะที่ใกล้ด้วย แต่ถึงเขาจะรู้แบบนั้นเขาก็ยังถามออกมาอยู่ดี หัวหน้าต้นไม้นั่นโดดเด่นดูเหมือนว่าผลของมันจะเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับร่างกายได้พี่หลงเกาหัวและพูดขึ้นหลังจากนั้นก็มีค้างคาวดูดเลือดโผล่ขึ้นมาเพราะมันบินได้อย่างรวดเร็วและมีจำนวนมากอสูรผู้พิทักษ์จึงไม่อาจจะหยุดพวกมันทุกตัวได้เมื่อค้างคาวได้กินผลไม้นั่นเข้าไปตัวของมันก็ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมหลายเท่าแต่สุดท้ายมันก็ถูกอสูรผู้พิทักษ์ฆ่าไปแต่ถึงอย่างนั้นมันก็พอรับมือได้อยู่สักพัก หวังเย่าตาเป็นประกายขึ้นมาทันทีที่ได้ฟังแม้เขาจะไม่รู้ว่าผลไม้นั่นคืออะไรแต่เดาว่ามันคงให้ผลที่อัศจรรย์แน่นอนว่าคนคงไม่กล้ากินมิฉะนั้นก็อาจจะกลายเป็นยักษ์ได้ดีไม่ดีจะถูกมองว่าเป็นสัตว์ประหลาด แต่หากเป็นสัตว์อสูรงั้นก็พอจะมีหวังอีกทั้งยังเป็นผลดีหากทำให้อสูรวิวัฒนาการได้ เมื่อคิดได้แบบนั้นหวังเย่าก็พูดขึ้น พรุ่งนี้ฉันจะพาคนไปดูต้นไม้นั่น ใครอยากไปกับฉันบ้าง อัญญประกาศคู่ ทุกคนมองหน้ากันก่อนจะพากันยกมือขึ้น หวังเย่าเห็นแบบนั้นก็พูดขึ้น ดีงั้นก็เตรียมตัวเดินทางในพรุ่งนี้ ก่อนหน้านี้เขาไม่กล้าที่จะประมาทและไม่กล้าที่เสี่ยง แต่เมื่อได้ทักษะธนูไฟมาความแข็งแกร่งของเขาก็เพิ่มขึ้นจากเดิมอย่างมาก ถึงจะต้องเผชิญหน้ากับสัตว์อสูรระดับจับพรรอดิ แต่เขาก็พอสู้ได้ ธนูไฟระเบิดติดตามนั้นทรงพลังเดาว่าหากเป็นสัตว์อสูรระดับราชันที่ไม่ได้มีพลังป้องกันสูงนักก็อาจจะตายได้หรือไม่ก็บาดเจ็บสาหัส หลังจากที่เห็นว่าทุกคนพร้อมจะไปกับเขานั้น ทุกคนก็เริ่มถามหวังเย่าว่าเขาพบสัตว์อสูรที่เหมาะจะทำสัญญากับพวกเขาหรือไม่ หัวหน้าถ้าหัวหน้าหาเป้าหมายที่เหมาะสมไม่ได้ งั้นเราก็ไปจับเสือไฟกันเถอะระดับของมันไม่ได้ต่ำและมีมากเพียงพอสำหรับทุกคน ทุกคนต่างก็แสดงสีหน้าคาดหวังออกมา หวังเย่าโบกมือเขาไม่สนใจเสือไฟเพราะสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนั้นมีปัญหาเยอะ เริ่มแรกมันไม่ได้เป็นไข่มันคลอดออกมาเป็นตัวพวกมันต้องกินนมแม่และต้องได้รับการดูแลอย่างดี ทุกคนเห็นแบบนั้นก็พากันผิดหวัง เพราะพวกเขามีเวลาเหลืออยู่ไม่มาก พวกเขาอยู่ในมิตินี้ได้อย่างมากก็แค่สิบห้าวัน ไม่งั้นแล้วพลังของดวงจันทร์จะแทรกซึมเข้ามาในตัวและทำให้ร่างกายเปลี่ยนแปลงไปซึ่งนั่นไม่ใช่เรื่องดีเลย ปัญหานี้ยังหาทางออกไม่ได้ แม้ว่าหวังเย่าจะพาแฟนทั้งสองมาด้วยแต่เขาก็ต้องคิดถึงความรู้สึกของคนอื่นๆด้วยไม่งั้นแล้วความเชื่อที่พวกนี้มีให้กับเขาก็มีแต่จะลดลง พวกนายไม่ต้องกังวลตอนที่ฉันเดินทางออกไปก็ได้บางอย่างติดมือกลับมาบ้าง หวังเย่าล้วงเอาไข่ออกมาและพูดขึ้น นี่คือไข่ของไทแรนโนซอรัสระดับสวรรค์ขั้นกลาง เมื่อทุกคนได้ยินแบบนั้นก็พากันแปลกใจ นี่คือสัตว์อสูรระดับสวรรค์ขั้นกลาง หากว่ามีไข่แค่ฟองเดียวงั้นก็คงยากที่จะตัดสินได้ว่าใครจะได้มันไป หัวหน้าไข่ฟองเดียวคงไม่พอ เจ้าหนูพูดขึ้น หวังเย่ายิ้มออกมาก่อนจะโบกมือ แน่นอนว่าฟองเดียวคงไม่พอแต่ฉันได้มา ยี่สิบเอ็ด ฟองฉันรู้อยู่แล้วว่าพวกนายคิดอะไร ยี่สิบเอ็ด ฟองงั้นหรือ พระเจ้าหัวหน้านี่สุดยอดจริงๆ ทุกคนต่างก็ตาเป็นประกายและโล่งอกขึ้นมา ด้วยไข่ ยี่สิบเอ็ด ฟองนี้อย่างน้อยทหารรับจ้าง ยี่สิบเอ็ด คนจะได้ทำสัญญากับอสูรตัวใหม่เมื่ออสูรพวกนั้นเลเวลเพิ่มขึ้นมา ความแข็งแกร่งส่วนตัวและความแข็งแกร่งโดยรวมก็จะเพิ่มขึ้นมาอย่างมาก ฉันจะบอกแผนการให้ฟัง หวังเย่าใช้โอกาสนั้นบอกความคิดของตัวเองออกมา ไข่พวกนี้ฉันช่วยพวกนายฟักออกมาได้ แต่จากนี้พวกนายจะต้องเป็นสมาชิกของกลุ่มทหารรับจ้างโลกาไปตลอด พวกนายมีปัญหาอะไรกับเงื่อนไขนี้หรือไม่ อัญญประกาศคู่ ทุกคนต่างก็เงียบกันไปชั่วครู่ก่อนจะพากันตอบตกลง หากพึ่งความสามารถของตัวเองแล้ว การจะหาชุดอุปกรณ์ทั่วไปใส่นั้นไม่ใช่เรื่องยาก พวกเขาต้องทำงานกัน สองถึงสาม ปีเพื่อจะได้ชุดระดับ บี มาแต่การเข้าร่วมกลุ่มทหารรับจ้างโลกานั้นทำให้พวกเขาได้ชุดระดับ บี หรือ ซี ทันทีการดูแลแบบนี้ไม่อาจจะเอากลุ่มทหารรับจ้างทั่วไปมาเทียบได้ อีกทั้งตอนนี้เมื่อหวังเย่าสามารถหาสัตว์อสูรระดับสวรรค์ให้กับลูกน้องทุกคนได้ เดาว่าทั้งเมืองคงไม่มีใครที่ทำได้แบบนี้ คนที่ทำแบบนี้ได้อาจจะมีแค่ผู้ตรวจสอบสามดาวขึ้นไป อสูรระดับสวรรค์นั้นสามารถขายได้ในราคาอย่างน้อย สิบ ล้านเครดิต ยิ่งสัตว์อสูรที่มีสายเลือดมังกรนั้นสามารถขายได้อย่างน้อย สามสิบห้า ล้านเครดิต ไข่ไทแรนโนซอรัสทั้ง ยี่สิบเอ็ด ฟองนี้หากขายไปแล้วก็สามารถทำเงินได้กว่าพันล้านเครดิต ของมีค่าแบบนี้แต่หวังเย่ากลับกล้ายกให้กับพวกเขา นี่คือการฝึกฝนและพัฒนาพวกเขาหากพวกเขาถอนตัวออกจากกลุ่มทหารรับจ้างโลกา งั้นพวกเขาก็คงไม่ต้องคิดถึงอนาคตที่สดใสในวันข้างหน้าอีกเลย คงจะมีแต่คนโง่ที่เลือกแบบนั้น ด้วยคำพูดของหวังเย่าถึงจะดูน่าเกลียดแต่เขาก็ยังให้โอกาสให้ทุกคนถอนตัว ยังไงซะทุกคนก็ไม่ชอบความไม่ยุติธรรมและการบีบบังคับอยู่แล้ว แม้ว่ารางวัลอย่างชุดอุปกรณ์จะเป็นของมีค่าแต่นั่นก็ถือว่าเป็นแค่การดูแล มันไม่อาจจะเทียบได้กับการเอาชีวิตของพวกเขาไปเสี่ยง ถึงพวกเขาจะทำงานหนักแค่ไหนแต่ก็ไม่ได้อะไรตอบแทน ดังนั้นพวกเขาก็สามารถถอนตัวออกไปตอนไหนก็ได้ แต่ไข่ไทแรนโนซอรัสนั้นต่างออกไป มันมีค่าอย่างมากเมื่อทำสัญญากับมันแล้วพวกเขาก็ไม่อาจจะเปลี่ยนใจได้อีก